สวงนะครับที่เห็นอยู่ ที่ผมหยิบเนี่ย น้อยคนที่จะรู้จักนะไม่ค่อยได้เห็นกันหรอกนะครับท่านผู้ชมเพราะมันมีไม่เยอะมีไม่มากนะอันนี้เลยเอาหยิบมาให้ผู้ชมได้ชมสิ่งอันพันละน้อยที่มีคุณค่าและมีประโยชน์นะดูความเก่าของเขาดีนะสนิม หรือนี่เป็นใช้หล่อเอานะเป็นแนวตะกรุดที่หล่อเอาท่านผู้ชมและผู้ฟังนะครับ นี่คือพุทธคุณที่สุดยอดนะ บางคนไม่รู้จักนี่ได้เห็นแล้วนะเขาจะเขียนไว้ตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้นะเนี่ยและจะมีรายชื่อ นะครับ ของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินท่านผู้ชม นะครับถือว่ามีโอกาสและได้หยิบมาให้ผู้ชมได้ชม แล้วก็ได้ดูด้วยนะครับว่าพุทธคุณเขาแรงขนาดไหน นะครับดีขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม บางทีเราก็ดูไม่ถึงนะ ไปหาไม่ถึงดูไม่ถึงแล้วก็ไม่รู้ว่าหลวงปู่ท่านสร้างอะไรไว้บ้าง นะครับสมัยท่านยังมีชีวิตอยู่นะทุกวันนี้หลายคนหลายท่านบอกว่าท่านก็ยังมีชีวิตอยู่เหมือนกันแต่อยู่อีกที่หนึ่งนะอีกวางประเทศหนึ่ง นะ ก็แล้วแต่ความเชื่อนะตรงเนี้ยผมว่าแล้วแต่ความเชื่อ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็หรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ว่า ความเชื่อเนี่ยสามารถที่เกิดทำความศรัทธาหลายๆท่านให้หลายคนได้รู้จักนะครับปาฏิหาริย์หลายท่านหลายคนที่เคยขออะไรที่ไม่สำเร็จนะครับก็จะสำเร็จนี่คือการปาฏิหาริย์หรือเขาช่วย นะเทพองค์ใดก็ตามนะครับเทวดาองค์ใดก็ตามที่อยู่ในตัวเราปกปักรักษาเนี่ยถือว่าท่านเมตตานะครับสิ่งที่มีประโยชน์ที่เราลำบากนะให้สบายให้มีข้าวกินมีเงินทองใช้นะมีรถขี่นี่ก็ถือว่าเทวดาให้นะ เพราะเราออกเกิดมาหรือออกมานะครับจากครรภ์มารดาก็ตามเนี่ยไม่ได้ขี่รถมา ไม่ได้ใส่ทองไม่ได้ขี่รถไม่ได้ทำอะไรเลยมาแต่ตัวเปล่าๆแล้วเรามามีเนี่ยถือว่าเป็นบุญของเราแล้วล่ะนะที่เกิดมาทั้งทีเท่าได้อย่างนี้ก็พอแล้วนะให้อาการครบ32ก็ถือว่าโอเคแล้วนะท่านผู้ชมนี่คือตะกรุดนะครับผมเลยหยิบยกมาให้ดูนะครับอันเนี้ยขมังเวทนักแลนะครับสร้างไว้เมื่อหลาย10 ปี เลย20 ปีแล้วว่าหลวงปู่เสียไปใน20 ปีแป๊บเดียวนะ เสียพ.ศ. 2543นะครับวันที่8 กันยา ก็ เลย20 ปีแล้ว นะครับท่านผู้ชมนี่คือตะกรุดเอาไปใส่หลอดได้นะใส่หลอดแล้วหิ้ว หรือเหมือนหูที่เขาทำเป็นตะกรุดกันนี่แหละท่านผู้ชมเนี่ยอย่างเงี้ย นะเนี่ยใส่หลอด แบบนี้ไว้นะครับนี่ก็คือที่ หลายคนหลายท่านอยากเห็นอยากรู้นะครับแล้วว่าตะกรุดหลวงปู่สวงมีไหมมีแบบจานมือก็มีนะจานมือแบบจานมือก็จะเป็น ออก ค่อนข้างจะเป็นแบบเนื้อตะกั่วนะ เนื้อตะกั่วหรือเป็นแผ่นทองเหลืองนะครับ ก็น้อยมากนะน้อยมากที่ท่านจะจานน้อยมากที่ท่านหยิบเสกหรือลูกศิษย์จานท่านเสกอย่างนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะหาดูไว้นะครับเก็บไว้การคุ้มครองความปลอดภัย นะครับกับตัวเองนะไม่เชื่อเราไม่ลบหลู่แต่ว่าจิตวิญญาณเนี่ยมีจริงนะครับอันนี้คือตะกรุดหลวงปู่สวงเป็นการหล่อทองเหลืองนะครับหล่อทองเหลือง แล้วก็ท่านปลุกเสกนะมีไม่เยอะ นะครับ สร้างมาไม่เยอะแต่ไม่รู้ว่าถึงมือใครบ้างนะส่วนที่วัดนี่ก็มีไม่กี่ดอกละ นะไม่กี่ดอกละ ยังอยู่ราคาหลักพันนะไม่ถึงหมื่นนะหลักพันยังบูชากันได้ นะครับท่านผู้ชมทั้งหมดแล้วก็คือจบเลยนะครับหมดแล้วไม่มีเลยนอกจากเขาจะปล่อยต่อใครที่จะปล่อยต่อ ครับท่านผู้ชมอันนี้คือตะกรุดนะครับ พระเกจิที่ดังเกจิที่ไม่เอ่ยนามไม่เคยลงหนังสือไม่เคยทำอะไรในแต่ก่อนก็ไม่รู้ว่าท่านจะเป็นเกจิขนาดนี้ไม่รู้ว่าท่านเป็นเกจิขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราไม่รู้นะ ท่านผู้ชมก็ยังบอกว่าอยู่ดีๆท่านก็ปาฏิหาริย์ได้หลายๆอย่างนะครับหลายๆอย่างที่เขาเลยขานกันเป็นเทวดาเดินดินนะครับเทวดาเดินดินเนี่ยนะ อันนี้เป็นล็อกเก็ตนะครับ ล็อกเก็ตเนี่ยยังไม่ได้ไปเข้ากรอบ นะครับ ยังไม่ได้เข้ากรอบข้างหลังล็อกเก็ตเนี่ยบางคนอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับล็อกเก็ตมีอยู่ นะครับ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินก็สวยนะ ร่างองค์เต็ม นะครับท่านผู้ชมสีน้ำเงินก็สวยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับล็อกเก็ตที่ทำมานะในช่วงของวาระของปี 43 เลยเหมือนกันนะที่นี่นะมีสองสีด้านหลังนี่มี แผ่นทองเหลืองจานแล้วก็ ผ้าเหลืองเหมือนกันนะ เนี่ยเหมือนกันท่านผู้ชม เรียกว่าเป็นพุทธคุณที่สุดยอดนะครับ เอาไปเยี่ยมเป็นรูปท่านเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ตามนะก็ดีหมดนะครับท่านผู้ชมและผู้ฟัง นะครับ เห็นไหมท่านจะมีทั้งผ้าเหลืองและผ้าขาวพาดบ่า นะ สวยงาม นะครับ ถามว่าหายากไหมก็ค่อนข้างที่จะยากสักนิดหนึ่งนะเดี๋ยวนี้ของหลวงปู่สวงอ่ะก็ หายากแบบไหนมันล่อยหลอล่อยหลอคือคนบูชาไปอ่ะหลายอย่างหลายทิศหลายทางมันก็จะหมดไป นะครับไม่เหลือไว้ให้คนสำหรับรุ่นหลังไว้บูชาหรอกมันจะหมดไปก่อนแล้วจะตกอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ของที่เขาบูชาไป นะครับพุทธคุณต่างๆเนี่ยนะหาชมได้นะครับ อันนี้ก็เป็นขุขัน ขุขันหนึ่งเนี่ยที่บอกให้ผู้ชมขุขันหนึ่งเนี่ยรูปแบบสีสันไม่ปกติเหมือนเดิมเป็นเหรียญทองแดง นะครับอันนี้เป็นขุขันหนึ่งนะครับที่ทำโดย วัดพระลานเพชร แต่เขาไปแจกกฐินพระป่าอยู่วัดทรัพย์สมบูรณ์ นะครับท่านผู้ชม นี่ก็คือ สุดยอดของวัตถุมงคลอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ราคายังไม่สูงนะราคายังไม่สูงยังพอจับได้นะครับท่านผู้ชมนี่คือสุดยอดของวัตถุมงคลนะครับที่หลายคนหลายท่านอยากได้เป็นเจ้าของแล้วก็ได้ไปแล้วสบายใจนะครับรูปแบบ เหมือนกันนะรูปแบบเหมือนกันแต่ละเหรียญแต่ละองค์แต่ละชิ้นแต่ละอย่างเนี่ยท่านผู้ชมคิดเอาแล้วกันว่าการพุทธาภิเษกเนี่ย ต้องเข้มขลัง และอย่างนะสมัยก่อนเนี่ยเขาเสกกันพิธีรีตองค่อนข้างจะเยอะ นะครับ แต่จริงๆแล้วหลวงปู่เสกองค์เดียวก็พอละเข้มขลังเพราะเราศรัทธาองค์ท่าน องค์ท่านเสกองค์เดียวก็ถือว่าแข็งแรง นะครับ ส่วนพระงั่งเนี่ยนะพระงั่งปางเขมรเนี่ยนะท่านก็ได้จับเสกเหมือนกันนะครับ พลังงานล้นเลยนะพลังงานล้นนะครับเราจับดูเนี่ยนะมีพลังงานวิ่งอยู่นะครับท่านผู้ชมการจับพลังงานแต่ละชิ้นแต่ละอย่างเนี่ยท่านผู้ชมนะเราก็ต้อง จับให้ถึง นะครับ ถึงจะรู้ว่าพุทธคุณต่างๆเนี่ยท่านมี นะมีฤทธิ์มีเดชขนาดไหนนะครับ